ครับมาดู พระเครื่องวันนี้นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยยอดนิยมปี63นะฮะ บานนี้ไม่มีเขี้ยวนะครับไม่มีเขี้ยว นี่ รับประกันภาพ ไม่มีกาวเข้านะที่รูปภาพนะครับ เอาบานละ800นะครับมี2บานรูปถ่ายปี63หลวงพ่อกวย เอาบานละ800บาทสวยรับประกันความสวยทั้ง2บาน ปืนแตกหลวงพ่อเงินนะครับปืนแตกหลวงพ่อเงิน เสียนโตนิยมนะครับ ปืนแตกเสียนโตเนี่ยเอา 1,000 บาทนะฮะ 1,000 บาท หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี15สวยๆเลยเอา800นะครับ800บาท ขุนแผนวัดจีนพิมพ์ใหญ่นะฮะ ขุนแผนวัดจีนพิมพ์ใหญ่ วัดจีนพิมพ์ใหญ่เอา800เท่ากันแล้วกันนะ ขายง่ายๆไวๆนะครับ ชินราชหลวงปู่เผือกปี15นะครับ เอา500นะฮะชินราชหลวงปู่เผือกปี15 500บาท เนื้ออัลปาก้า เหรียญหลวงพ่อสุดปี21นะหางตรงหลวงพ่อสุดปี21หลวงพ่อสุดปี21พระเลี่ยมทองคำอย่างดีนะครับมีชื่อร้าน มีชื่อร้านตอก การันตีเปอร์เซ็นต์ทองมาให้นะครับเอา 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท วัดพับปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก พิมพ์ใหญ่นะครับ เอา300เอา300บาท ปืนแตกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง เอา1,000นะครับเอา1,000เหรียญปืนแตก เหรียญครูบาศรีวิชัย เหรียญครูบาศรีวิชัย พระธาตุดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัยเอา500นะ500 บาท ใบโพเล็กหลวงพ่อลีนะครับใบโพเล็กหลวงพ่อลี ใบโพเล็กหลวงพ่อลีเอา1,500 บาทนะครับ1,500 บาท เหรียญหลวงพ่อผางนะฮะ ปี12ผิวลุ้ง รุ่นซับยังมานะครับเอา500 บาท ผิวลุ้งสวยๆเลย500 บาท รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณเอา1,000นะครับ1,000 บาท คำข้าวรุ่น2นะครับคำข้าวรุ่น2อันนี้หน้าตาติดชัดนะครับตาติดชัดทั้งหน้าและหลัง เอา1,500 บาทนะครับ1,500 บาท หลวงปู่เอี่ยมนะพื้นเนี่ยเป็นวงเดือนเลย2เหรียญนะครับ200 ปีเอา500 บาทนะครับ500 บาท ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับยุคต้น เนื้อทองแดงยุคต้น เอา 2,500 นะครับ2,500 บาท